น ชื่อเสียงของพรรคและผู้เฒ่าทั้งสี่ท่านไม่เห็นความสำคัญ แต่พี่น้องคนอื่นเห็นสำคัญยิ่งนัก
ประมุข คนถอยปะเนี่ยไม่ต้องไปพูดมากกับมันอีกแล้ว ตามกฎพรรคต้องตายสถานเดียว
ฉวนก้วนชิง สามารถยุยงคนมากมายมาแข็งคอ ข้าเชื่อว่าน่าจะมีสาเหตุสำคัญกว่านี้ พี่น้องทุกคน ความประพฤติทุกด้านของข้านั้น มีข้อไหนไม่เหมาะสม เชิญพูดมาได้เลย
ไอ้ ประมุขเฉียว ท่านเป็นคนยังไงนั่นน่ะ ข้าหูฉางฟงจนปัญญาแยกแยะได้ท่านฆ่าข้าซะเลยดีกว่านะ
ผู้เฒ่าอู ข้าเฉียวฟงทำอะไรผิดกันแน่เนี่ย
อ๋อ เรื่องนี้นะ มีผลกระทบต่อพรรคเรามาก ถ้าข่าวแพร่ออกไปเราจะมองหน้าเหล่าชาวยุทธไม่ได้อีก เดิมทีคิดว่าเราจะฆ่าท่านซะ
เพราะอะไร เพราะอะไร
เพราะข้า
เพราะข้าช่วยคนของมู่หยงฟู่แต่คิดว่าข้าเป็นพวกเขาอย่างนั้นเหรอแต่อย่าลืมสิ อย่าลืมว่า พวกท่านแข็งข้อก่อนข้าช่วยคนทีหลังนะ พี่น้องทุกคน ระหว่างทางที่มาอูสิ ข้าได้เจอผู้กล้าคนหนึ่ง
อ้าวหลีกทางซิ
เจ้าเล็ก
เจ้านาลีก่อนซิ
เจ้าเล็กก่อน
หลีกไปนะ
เจ้าเล็กให้ข้า
หน่อยนะ
หน่อยอะไร
ก็ได้เราต่อรองมาถึงชั่วยามแล้วนะถ้าจะยื้ออีก2ชั่วยามข้าก็ไม่หลีกจะบอกให้
ถ้าไม่รังเกียจทัพอื่นที่ข้าหาบมาแล้วก็ยื้อกันต่อไปเลย
ก็ได้เอาสิ เจ้าหาถังอึไว้ ถ้าไม่คิดว่าเมื่อยเราก็จะยืนทู่ซีอยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ไป เจ้าไอ้หมอนี่ปัดขี้
เฮ้ย
เล่นขี้
โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้อย่านะอย่านะขอร้องอย่านะ เห็นไหม เจ็บหนัก ชื่นใจมาก เดี๋ยว
มีขี้ไปเนี่ย
ลองดูดิ
เฮ้ย พี่ชายจะทดสอบความอดทนกันอย่างนั้นเหรอ ตกลงใครชนะ
ท่านชนะก็ได้ แต่ลองมาหักทางอื่นดูนะให้ข้ายืนเฉยๆดูว่าใครจะชนะมั่งฮะเอามา
มันก็จริงนะ เอามาสิ
เอาไปเลย มอบให้สมบัติที่ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ข้าจะยกแบบเนี้ย
อุ้ย
ไม่เปลี่ยนมือด้วย
อุ้ย
ยืนไปเรื่อยๆ
ฮะ
ใครเป็นฝ่ายแพ้ ต้องดื่มน้ำในถังอึให้หมด
แค่คิดก็จะอ้วกเลยบ้าเลยไอ้ปั่นบ้าเฮ้ย
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใจน้อยนะเฮ้ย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 
มาไงวะเนี่ย มาไงวะ
ได้สนุกจริงๆเลย
บ้าจะช็อก
สะใจแท้ๆเลย
คนคนนี้แม้จะหิ้วถังอึ แต่จะฆ่าคนบ้านนอกคนนั้นง่ายยิ่งกว่าอะไร แต่เขากลับไม่เอาเปรียบคนอื่น เรื่องนี้ ข้าเห็นกับตาของข้าเอง บอกสิว่า คนคนนี้นั้นเป็นผู้กล้าได้หรือเปล่า
ถูกต้องเป็นผู้กล้าจริงๆ
เสียดายประมุขไม่ได้ถามชื่อเขา ไม่อย่างนั้นเราจะได้รู้ว่า ในยุทธภพภาคกลางมีคนน่านับถือแบบนี้
ผู้เฒ่าเฉิน คนคนนี้เมื่อกี้ปรามือกับท่าน และหลังมือเขายังถูกแมงป่องกัดเข้าด้วยนะ
ก็คือฟงปอเออร์เหรอ
ถูกต้องแล้ว ผู้เฒ่าเฉิน พรรคยาจกเราถือเป็นพรรคใหญ่อันดับหนึ่งในแผ่นดิน ตัวท่านก็เป็นคนสำคัญของพรรค ทั้งฐานะและชื่อเสียงเทียบกับชาวยุทธดาษดื่นอย่างฟงปอเออร์แล้วถือเป็นคนละชั้นกันแต่ว่าเขายังไม่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์แม้ถูกหยามหน้า แล้วผู้ใหญ่ในพรรคเราจะได้กับเขาได้อย่างนั้นเหรอ
ประมุขสั่งสอนถูกแล้วข้าเฉินกูเยี่ยนยอมรับผิด
ฟงปอเออร์รู้จักแยกแยะ เปาปู้ถงเป็นคนไม่ยึดติด ส่วนแม่นางทั้งสามก็สุภาพอ่อนโยน คนเหล่านี้ แม้ไม่ใช่บริวารของคุณชายมู่หยงก็เป็นญาติมิตร นิสัยคนเรารู้จักสิ่งแวดล้อม พี่น้องทุกคนถ้าเราตั้งสติพิจารณาดีๆแล้วก็ผู้ที่อยู่กับ คุณชายมู่หยงคือคนเหล่านี้ แล้วตัวเขาจะเป็นคนโฉดชั่วเลวทรามต่ำช้าได้อย่างนั้นเหรอ
ประมุขถูกแล้วประมุขถูกแล้วประมุขถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
งั้นตามความเห็นท่านคนที่ข้าลองประมุขมาไม่ใช่มู่หยงฟู่ละเซ
คนร้ายตัวจริงเป็นใคร เรายังไร้เบาะแส แต่ถ้าข้าสืบได้ว่าเป็นฝีมือมู่หยงฟู่จริงแล้วก็ จะเป็นคนแรกที่ไปจับเขาแก้แค้นให้รองประมุขมา แต่ว่า ถ้าแค่คาดการส่งเดชใส่ร้ายคนดี ในขณะที่ฆาตกรตัวจริงได้ลอยนวล เย้ยหยันว่าพรรคยาจกไม่เอาไหน เช่นนี้ละ นอกจากผิดต่อคนที่ถูกปรักปรำแล้ว ยังเสื่อมเสียชื่อเสียงของพรรคอีกด้วย ต่อไปถ้าเราไปผาดโผน จะมองหน้าใครได้อีกล่ะ
ประมุข ที่เราแข็งข้อต่อท่านเพราะความหูเบาเป็นเหตุ ตอนนี้เรามาคิดดูเราช่างเลอะเลือนแท้ๆผู้เฒ่าไป เราดาบมาก ทำตามกฎพรรค เราจะไปเชียบตัวเองซะ
ศิษย์คุ้มกฎทั้งหลายเอาดาบอาญาของพรรคมา
ครับครับ
ผู้เฒ่าส่งสิอูและเฉิน หลงเชื่อคนถอยคิดการไม่ซื่อทำลายความปรองดองในพรรคมีโทษถึงตาย หัวหน้าสาขาต้าจื้อสวนกวนชิง ยุยงคนในพรรคให้แตกแยกต้องโทษประหาร9 ดาบ ส่วนคนอื่นที่ให้ความร่วมมือคอยไต่สวนมาหลังตัดสินโทษอีกที
ประมุข ข้าอูฉางฟง ผิดต่อท่านนัก สมควรลงโทษด้วยตัวเอง หลังจากข้าตายแล้ว หวังว่าท่านจะให้อภัยแก่ข้าสักครั้งหนึ่ง ศิษย์คุ้มกฎ ศิษย์คุ้มกฎแก่มาได้ข้าด้วย
ช้าก่อน
ประมุข ความผิดข้าใหญ่หลวงนักนะ ท่านไม่ยอมให้ปลิดชีพตัวเองอย่างนั้นเหรอ
15 ปีก่อน ชาวซิตันบุกรุกด่านเยี่ยนเหมิน หลังจากผู้เฒ่าซ่งได้ข่าว ก็รีบเดินทางมาแจ้งโดยไม่กินไม่นอนไม่พัก เหนื่อยจากบาดเจ็บสาหัส เลือดออกเต็มปาก สุดท้ายขับไล่พวกซีตันไปได้ เป็นการทำความดีแก่บ้านเมือง ผู้เฒ่าคุ้มกฎ ผู้เฒ่าซ่งมีผลงานใหญ่หลวง ขอท่านผ่อนผัน ให้เขาทำคุณไถ่โทษได้ไหม
ประมุข ขอร้องแทนผู้เฒ่าส่งที่พูดมาก็มีเหตุผลแต่ว่า พรรคของเรามีกฎเข้มงวด ข้อหาทรยศ จะผ่อนผันไม่ได้ไม่มีความชอบ ก็ไม่อาจทดแทนประมุข คำขอของท่านขัดต่อกฎเกณฑ์ซึ่งเราต้องยึดถือไว้ <laughs>
คำพูดของผู้เฒ่าคุ้มกฎไม่ผิดสักนิด เมื่อเรามีฐานะเป็นถึงผู้เฒ่าต่างมีความดีความชอบทั้งนั้น ถ้าจะให้ไล่เลียงย้อนหลังงั้นคงไม่ต้องลงโทษอีก ประมุข ท่านให้ข้าปลิดชีพตัวเองเถอะ เนี่ย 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 อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ช่างเถอะช่างเถอะ เดิมทีข้าตั้งใจจะเอาชีวิตท่าน กรรมตามสนองก็ดี ท่านเชิญลงมือเถอะ
ประมุข
เฉียวยา
เข้าไป พรรคของเรามีกฎบัญญัติอยู่ข้อหนึ่ง บอกว่าถ้าลูกศิษย์ทำผิด ห้ามมีการผ่อนผัน แต่ถ้าประมุขจะลดหย่อนโทษ ให้ใช้เลือดตัวเอง ชะล้างบาปของคนอื่น ใช่ไหม
กฎของพรรคเขียนไว้อย่างนั้น แต่ว่า ท่านใช้เลือดตัวเองล้างบาปให้พวกเขา คิดดูแล้วมันคุ้มแล้ว
ขอเพียงไม่ผิดกฎที่ตั้งเอาไว้ แค่นี้ก็พอแล้ว สมัยก่อน ประมุขวังถูกยอดฝีมือ5 คนของซีตันรุมล้อม เพื่อบังคับให้พรรคยาจกเข้ากับเผ่าซีตัน ผู้เฒ่าซิ แปลงโฉมปลอมเป็นประมุขวัง ยอมตายแทนเขาทำให้ประมุขวังได้พ้นภัย มีคุณต่อพรรคยาจกและบ้านเมืองด้วย ฉะนั้น ข้าจึงต้องยกโทษให้ เฮ้ย
ประมุข
ประมุขเฉียว แม้เราไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทปกติยังเคยล่วงเกินท่านด้วยจึงไม่กล้าขอให้ท่านยกโทษให้หรอกเฮ้ย
ผู้เฒ่าเฉิน ข้าเป็นคนหยาบคายโผงผางชอบคลุกคลีกับศิษย์ตามรุ่นดื่มเหล้าสังสรรค์กินเนื้อสัตว์นิสัยแบบเนี้ยใครๆก็รู้กันทั่ว แต่ถ้าคิดว่า ข้าจะกำจัดท่านและรองประมุขมาให้พ้นทาง นั่นน่ะผิดแล้ว ท่านกับรองประมุขมา สุขุมหนักแน่นไม่เคยดื่มเหล้านั่นเป็นข้อดี ข้าเฉียวฟง ไม่อาจเทียบได้เยอะ หลายปีก่อน ไอซีตันยกพลมารุกราน แต่แม่ทัพหลายคนของพวกเขาทยอยล้มตายคว้าน้ำเหลวกลับไป ทำให้เมืองซองพ้นภัยวิกฤต คนที่ไปสังหารรองแม่ทัพซีตันเยลูปูลู ก็คือผู้เฒ่าเฉินของเราคนนี้